สวัสดีจ้า Hello everybody สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มากินข้าวเด้อพี่น้อง โอ้หิวข้าวบ่มีแฮงบ่มีแฮง 今日肚餓都冇晒力啊！今日啊，今日都未食過嘢啊！第一餐จ้า วันนี้กินแกงนะคะ กินแกงอ่อมจ้า แกงอ่อมไก่กับฟักจ้าพี่น้อง โอ้ยหมดแรงหมดแรง กินข้าวพอมีแฮงก่อนนะ มาเด้อมากินข้าวนำกันแกงอ่อมจ้าอ่อมไก่กับฟักเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะเดี๋ยวแล้วแต่ก้าวจะใส่สิบบาทนะ 食太個嘢，食料個嘢。อืม อืม แกงเนี่ยสูตรเนี้ยเหมือนแกงไปวัดเลยอ่ะ เหมือนกินข้าววัดเลยอ่ะ รสชาติเหมือนแกงแกงไปใส่บาตรอ่ะ รสชาติเดียวกันเนี่ย <laughs> เหมือนแกงไปวัด เอาแซ่บ โอ้ยอร่อย อืม แกงแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันจ้า เบอร์เด้อมาเด้อจ้าผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันจ้า กินไปนำก็เบิ่งไปนำจ้า 今日食咗好味嘢，วันนี้กินข้าวแซ่บแซ่บวันนี้กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ค่อยๆกินเด้อจ้ะ หมดแรง เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรกลางวันก็ไม่ได้กินอะไรตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ก็ถือว่ากินอาหารเย็นไปเลยกินข้าวเย็นไปเลยเนี่ยมันกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยสามโมงครึ่ง 三點半啊，而家我先食第一餐啊！ <laughs> โอ้ยวันนี้ฉันตื่นสายฉันตื่นเก้าโมงเช้าเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ เป็นวันหยุดฉันก็ตื่นสายหน่อยฉันตื่นแล้วแต่ว่าฉันไม่ลุกจากที่นอน 今日九點起身啊，瞓晏少少，因為假期啊嘛。
做下啲嘢啦吓。唉，假期都冇得假放，冇假放嘅，一樣要做嘢，要做家務。วันหยุดฉันก็ไม่ได้หยุดกับเขาหรอก ทำทุกวันทุกวัน ทำงานบ้านนะไม่มีวันหยุดเลย ฉันอยากจะไม่ทำอะไรสักวันหนึ่ง ฉันอยากจะแบบว่าไปซื้อกินแล้วก็มาทำคลิปซื้อกินเนี่ย ไม่ต้องทำงานบ้าน ไม่ต้องทำกับข้าว ไม่ต้องทำอะไร ฉันอยากมีสักวันหนึ่งนะ เนี่ย คอยคอยคอยอยู่นั่นแหละ ไม่ได้สักทีเลยเนี่ย 我諗住咧，我想有一日咧放假一日嘅啊，我又唔做家務嘅，我又唔做家務，其他家務我又唔煮飯嘅啊。我想一日咧時間嚟唞下，俾我屬於我自己啊。我想買買啲餸買翻嚟食啊，咁啊拍片安安樂樂，咁啊唔使做其他嘢啦。啊，好難啊，มันจะมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยก็ต้องมาทำอีกแหละ เอ้ย幾時先得閒เลยเนี่ย老公放假，老公去咗佢阿媽嗰度，嗯，去咗奶奶嗰度。但係咧，我自己又要做家務啦，嚇，就算假期啦，我要做家務啦，我又煮餸我自己食啦，我又煮餸俾我個女食啦，啊，一樣咁多嘢做嘅，唉，真係啊，幾時先得閒啊？得閒做咁得閒唞氣啊！一日有時間你唞下都誒，唔係好耐㗎。我比較忙啲啊，我以為要要拍片啊，我又要整餸咧，拍片整餸啊，自己食咧，整俾人睇咧，係嘛？比較忙啲嘅，唔得閒嘅。วันวันก็มีเวลาว่างเวลาหายใจนิดเดียวเองอ่ะ วันวันหนึ่งอ่ะ每一日好少時間唞氣嘅咋啊！
做家務啦，要拍片俾人睇啦，係嘛？咁啊，屋企人又要食咧，一日煮三四餐啊，一日啊，วันหนึ่งก็จะทำกับข้าวสามสี่มื้อนะฉันอะวันหนึ่งฉันทำกับข้าวสามสี่มื้อพุ่นเด้ออย่างฉันกินน่ะฉันกินวันละสองมื้อฉันก็ทำสองหนละอย่างผัวฉันกินน่ะกลับมาบ้านกินมื้อหนึ่งอ่ะก็ทำอีกมื้อหนึ่งละสามมื้อแล้วนะลูกสาวกลับมาก็ทำอีกมื้อหนึ่งละสี่มื้อแล้วนะเออโอ้ยกินช้าๆก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อนหาน้ำกินก่อนเด้อโอ้ยกินน้ำกินท่าก่อนวันนี้กินน้ำไปยังวันเนี้ยวันนี้กินนมไปกล่องเดียววันเนี้ย今朝飲咗一呀一盒奶，今朝飲咗奶嘅今朝，但係個人咧就唔係幾唔唔得舒服啊，軟嚟嚟啊，冇乜氣力嘅，มันก็ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่นะเพิ่งจะมากินข้าวเนี่ยโอ้ยเมื่อยนี่หลายๆอ่ะโมเฮเล็กเฮ้ย 人哋咧今日咧，今日啊比較有太陽，比較誒熱啲啊，今日熱啲啊，啲廿幾度啊，今日廿一度啊，廿一廿二度啊，今日啊，特別熱啊，我着短短衫啦。วันนี้อากาศร้อนจ้ะ มันหน้าหนาวแต่ว่าวันนี้อากาศร้อน ฉันใส่เสื้อแขนสั้นอะ 出晒汗咧，而家我坐緊我都出晒汗。我夜晚瞓覺都出晒汗咯，朝頭早都都係出晒汗。มันออกเหงื่อทั้งวันนะเหงื่อออกทั้งวันนะฉันอะ 唉。食完你唞下先，唞一陣先啊，冇晒氣力，唔夠氣。ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันกินเสร็จเดี๋ยวฉันไปพักผ่อนสักพักหนึ่งก่อน มันทำท่าจะไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวโรคจะกำเริบเอา โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน 出晒汗你而家坐緊。
ทำแกงไว้หม้อหนึ่งก็กินได้หลายวัน กินได้สามสี่วันได้แหละหม้อหนึ่งอ่ะ ไม่มีใครกินด้วย โอ้จังแมนเมื่อย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย วันนี้ค่อยทำท่าจะไม่ค่อยสบายเด้อ รู้สึกมันเมื่อยมันเพลียไปหมดเลยจ้ะเพิ่งจะกินข้าวเป็นมื้อแรกเนี่ยสามโมงกว่าเนี่ยเพิ่งจะกิน 食第一餐啊，比較辛苦啲啦。แกงอ่อมใส่ไก่แกงฟัก แกงอ่อมแบบบ้านนอกบ้านนอกนะน่าฉันกินแล้วเหมือนเหมือนที่แกงที่ใส่บาตร แซ่บ โอเคกินแกงหมดแล้ว <coughs> โอ้ยกินน้ำอีกหนึ่ง คนอยู่บ้านนอกก็กินอาหารแบบบ้านนอกบ้านนอก กินจนเบื่อแล้วแต่คนเมืองนอกเนี่ยเขาสรรหาเขาโหยหาอาหารแบบบ้านนอกบ้านนอกกิน หากินยากมันนะ เพิ่งมารู้ว่าโอ้ยอาหารที่เรากินนะอาหารบ้านบ้าน มันแซ่บจังซีเอง มันอร่อยอย่างนี้เองก็มาโหยหาอาหารแบบบ้านๆกิน ถ้าลองไปอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศดูสิเออ จะนึกอยากแต่อาหารบ้านๆนั่นแหละ <laughs> เหมือนฉันอะ มันหากินยากจ้า โอเค สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ก่อการอยากสร้างอยากจุกเลยสร้างอยากไฟหรอกนะฮะฉันได้กินห้องนะ วันนี้มาแบบว่าอ่อนเพลีย อ่อนเพลียไม่มีแรงจะนินทาใครเด้อวันนี้ <laughs> ไม่มีแรงจะวันนี้ไม่หมดแรงวันนี้หมดแรงฉันไม่มีแรงจะพูดอะไรวันเนี้ย ไม่มีแรงเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้ววันเนี้ย มีเรื่องนินทาอยู่นะแต่ว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้วันหลังค่อยนินทาจากไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย